สวัสดีค่ะ มาให้อาหารปลาที่ท่าน้ำว่าวัดสังกระจาย อ่าปลาเยอะปลาเยอะ วันนี้น้ำขึ้นเรือมาเรือมาเว้ย เรือมาเรือมาใครมาเที่ยว ว้าวว้าย ว้าย อุ้ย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 โยกเยก อ่ะอ่ะอ่ะ นั่งก่อนนั่งก่อน โอ้ยปลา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  น้ำมันเยอะ น้ำมันเยอะปลาปลาจะแบบไม่ค่อยลอยตัว อุ้ยอุ้ยโบ๊ะมันก็โค้งอย่างอ่ะฮะ ไปเลย ปลามันจะลอยตามน้ำ ไม่ไหวละคนก็จะโคลงเคลงไปด้วย อืม ไปเลยครับ โอ้ย โอ้ยโป๊ะ โป๊ะโป๊ะโคลงเคลง โอ้ยอยู่ด้านนี้เยอะเดี๋ยวก็ ว่ายว่ายว่ายอือหือตัวสีขาวกระเด็นเลยเฮ้ยตัวสีขาวนั้นมันตัวสั้นยัง สีขาว อุ้ยเรือมาอีกแล้ว นายนักท่องเที่ยว โป๊ะโค้งไปโค้งมาเนี่ย เรือมาแล้วเรือมาแล้ว ใครมาเที่ยวเนี่ย ฝรั่งฝรั่ง ไอ้โคงเพลงโคงเพลง บอกเทละ ปลางง โอ้ยปลาบอกปลางง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โป๊ะมันขึ้นลงขึ้นลง มีนักท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวเที่ยว นั่งเรือเที่ยวมาเลยอะ <laughs> ใครเที่ยวเนี่ย โอ้ย เออ โอ้ยลมเย็น มหาวิทยาลัยเอ้ย มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จ สมเด็จเจ้าพระยา โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โครงเพลง ระวังนะเราไหลลงไปอยู่อ่ะไปอยู่ตรงลูกกรงนั่นดิ ไปอยู่ตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวตรงนี้มันลื่นลงไป ตกน้ำยุ่งเลย ไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้น ไปยืนตรงที่ลูกกรงตรงนู้นอ่ะเอออย่าไปยืนตรงนี้เดี๋ยวหล่น ตัวสีขาวอยู่ไหนเนี่ย เนี่ยมายืนตรงเนี้ยยืนตรงเนี้ยอยู่ตรงที่มีลูกกรงนี่แหละเออ ตรงนี้ไม่ได้อันตราย มันโยกไปโยกมาแล้วไหลลงไป ตกน้ำ น้ำขึ้นลงเยอะเลย
นู่นนู่นโอ้โหไปไกลเลย
นี่ตัวสีขาวนี่นั่นนั่นนั่น
นู่นไปไกลเลย
สีขาวโดนแย่ง โยนให้สีขาวมานั่นนั่นนั่น ตัวใหญ่มาก ตัวตั้งสองโลได้ <coughs> หมดแล้ว เกลี้ยงเลย